คลิปนี้นะครับ จะพาไปดูคูเมืองโบราณ บ้านสีฐานนะครับ ซึ่ง เนี่ยครับที่เห็นเป็น ในแผนที่ครับ ก็ เห็นจะเป็นคลองอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เหลือตัวพื้นที่คูเมือง เพียงแค่ประมาณไม่ถึง1/4ของ คูเมืองทั้งหมดนะครับ บ้านสีฐานนี่คืออยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นเลยนะครับ ทางเข้านี่คือตรงข้ามเซ็นทรัลขอนแก่น อันนี้จะเป็นตัวอย่างของคูเมืองในอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ จะเห็นว่าของเขาเนี่ยคือคูเมืองเขายังเหลือให้เห็นเนี่ยถึง 80% เลย ของบุรีรัมย์นี่คือคูเมืองเนี่ยอยู่ตรงศาลหลักเมืองของบุรีรัมย์เลย ของขอนแก่นเนี่ยนะครับ ตรงนี้คือเนี่ยตรงข้าม เซ็นทรัลนะครับ เราเลี้ยวเข้าไป จากจุดที่ตรงข้ามเซ็นทรัลเนี่ย เข้าไปปุ๊บนี่ก็คือก็จะเห็นคูเมืองเลยอยู่ซ้ายมือ นะครับซ้ายมือตรงนั้นนะครับ เนี่ยเป็นคูเมืองตามแผนที่เลย ส่วนฝั่งขวามือตึก ขวามือนั่นคือ โรงพยาบาลขอนแก่นราม แต่คูเมืองคือไม่ได้ขนานกับถนนซะทีเดียวนะครับ ก็คือจะโค้งอ้อมไป แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือคูเมืองเหลือแค่ฝั่งเนี้ยฝั่งเดียว ตรงจุดอื่นนี่คือ จะไม่เห็นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัววัดที่มีการเก็บวัตถุโบราณด้วยนะครับ ของบ้านสีฐานเนี่ย